ปวดเมื่อยโดยตรงนี่นะครับสีม่วง สีม่วงนี่ยามันค่อนข้างจะเวลากินแล้วจะมีปัญหานิดหน่อยคือสมมติว่าคุณเข่าเสื่อม หัวเข่าไม่ดีถ้าคุณอยากหายกินตัวนี้ต้องทนปวดหน่อย นะต้องทนปวดนะครับมันจะปวดหัวเข่าเนี่ย นะครับถ้าปวดมากท่านเบายาหน่อย นะหลังจากปวดอยู่พักหนึ่งนะอาการปวดจะค่อยๆหายค่อยๆหายค่อยๆหายแต่ที่ปวดหายปุ๊บเข่าดีเลย เข่าหายเลยนะครับ เนี่ยต้องจำไว้นะคนปวดกระดูกทับเส้นยางพอกินตัวนี้นะมันจะขับมันจะงัดเหมือนมันจะงัดพอกินแล้วมันจะปวดความจริงเป็นยาบำรุงอ่ะมันไปเสริมเป็นอาหารเสริมด้วยนะมันจะยาตัวนี้พอกินแล้วเนี่ยไอกระดูกทับเส้นอยู่เนี่ยมันจะ ขยายตัวพอขยายตัวพอเส้นลอยอาการปวดปวดทับประสาทมันจะหายไป นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ปวดหลังเล้าโครงขาปวดสะโพกเล้าขาเนี่ยกินใหม่ๆต้องทนปวดนะครับ จำไว้นะฮะถ้าปวดมากกินเบาหน่อย หายช้าหน่อย นะครับแล้วเชื่อไหม เรื่องปวดเมื่อยเนี่ย ที่บริษัทนะมีหลายสิบคู่ที่หมอบอกว่าเปลี่ยนหัวเข่านะเดี๋ยวนี้เดินป๋อเลยแต่เขาทนนะครับแต่บางคนกินแล้วก็ไม่ปวดก็มีปวดน้อยๆไม่มาก เนี่ยต้องจำไว้เลยเพราะฉะนั้นยาปวดนี่คือไง ปวดเมื่อยปวดเมื่อยทั้งตัว แล้วปวดแล้วก็เกี่ยวว่าตึงทั้งตัวนะครับแล้วปวดหัวเข่าหัวเข่าเสื่อมกระดูกทับเส้นปวดหลังเรื้อรัง นะครับปวดต้นคอ นะครับปวดต้นคอแล้วก็ แล้วก็เกี่ยวว่าเหน็บชาตะคริวโอ้ตะคริวที่ดีมากกินไม่กี่ขวดหายเลยตะคริวเหน็บชาแล้วก็นิ้วล็อกโอ้ เดี๋ยวเนี่ยเพิ่งเดี๋ยวฝรั่งตั้งชื่อนิ้วกอกลางไม่ออกชื่อนิ้วล็อกจริงๆโลกผมไม่เคยได้ยินนิ้วล็อกไม่เคยได้ยินเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็คือแก้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่กินแล้วปวดนะครับต้องยอมรับมันแต่เวลาหายแล้วหายดีมาก ต้องจำไว้ตรงนี้นะครับบางคนส่วนใหญ่จะไม่เป็นจะเป็นบางคนจะกินแล้วปวดเนี่ยแล้วก็โรคที่เกา ถามว่ากินตัวนี้เป็นไงโอ้โห เวลาคนเป็นเกาอยากกินยาตัวนี้นะต้องกินยาฝรั่งช่วยหน่อยนะครับช่วยปวดช่วยอะไรเนี่ยช่วยกินคู่ไปหน่อยเพราะอะไรบ้างตัวนี้มันจะขับไอ้พวกยูริกออกจากกระดูก พอเวลามันขับนี่นะบางทีขาบวมด้วยปวดด้วยปวดมากกว่าเดิมนะ นะครับแต่ว่าพอมันยุบหายปวดปุ๊บเนี่ยเชื่อไหม เกานี่หายเลย ไปกินอะไรก็ไม่ขึ้นกินสัตว์ปีกกินอะไรก็ไม่ขึ้น นี่คือฤทธิ์ยาตัวนี้ สำหรับรูมาติซั่มรูมาตอยนะครับถ้าท่านไม่ชำนาญท่านอย่าเพิ่งขาย นะครับและถ้าจะขายนะครับถ้าเราจะขายขอบคุณมากครับเนี่ยถ้าเราจะขายนะครับให้ค่อยๆจิบนะครับยาทุกอย่างเนี่ยนะ จะจิบอย่างนี้ได้เลยอย่างเงี้ยผมไปไหนเนี่ยมียาหอมน้ำ เนี่ยเนี่ย ยาขวดเล็กนะครับถ้าท่านอยาก อยากให้มันออกฤทธิ์แล้วไม่ระคายเคืองต่อร่างกายเนี่ยจิบเนี้ย เก็บทั้งวันหมดเนี่ยจบเลิก นะครับนะสำหรับยาที่ควรจะจิบคือหรือเปล่านะครับไม่มันเพราะไม่ออกฤทธิ์รุนแรงอะ ยาแก้ปวดเมื่อยนะครับมันกินไม่ยากนะครับแล้วก็ยาว่านชักมดลูกนะครับควรจะจิบนะนี่ครับ นะอันนี้ควรจะจิบนะครับเพื่อไม่ให้มันรบกวนร่างกายจะได้ไม่ตกใจกันไงนะครับเพราะฉะนั้นยาแก้กระดูกเสื่อมเส้นตึงนะฮะปวดหลังเรื้อรังอะไรต่างๆเนี่ยนะเจ็บชาพวกนี้นิ้วล็อกต้องใช้ ยา ยาบำรุงเลือดนะครับ นะครับอาหารเป็นอาหารเสริมตัวนี้อาหารเสริม นะครับเป็นบำรุงเลือดให้เลือดเนี่ยส่งอาหารไปเลี้ยงสิ่งที่เสื่อมไปแล้วให้ฟื้นคืนใหม่ เห็นไหมถ้าปวดเมื่อยจริงๆเนี่ยไอ้ เนี่ย สีม่วงเนี่ยดีที่สุดกระชายดำว่าดีสู้ไม่ได้ แต่กินแล้วมันมีมีอาการรบกวนร่างกายบ้างนะครับและสมุนไพรต้องจำไว้ไม่มีอันตราย ไอ้เรื่องกินแล้วตายไม่มีครับอย่างแพ้ก็จะผื่นคันหน่อยบางคนกินแล้วเวียนหัวหน่อย แล้วกินแล้วใจสั่นหน่อยแค่นั้นเอง นะครับสรรพคุณทุกตัวท่านต้องจำไว้เลยเราทำยาออกมาเนี่ย ให้ถูกกับความต้องการของคนบริษัทอื่นไม่มีนะ เขาทำออกมาเขาส่งเดชนะของเรามีจุดมุ่งหมายนะเรารู้ว่า คนเราเนี่ย นะอาการโรคที่ป่วยประจำตัวคนเรามีอะไรบ้างเราก็ทำตัวนั้นมาใช้แล้วต้องก็ต้องได้ผล นะครับบริษัททัศยะไม่เหมือนใคร